ท่าน ป.อ.ปยุตฺโตได้เทศนาธรรมไว้ว่า หลักธรรมที่เป็นแสงเงินแสงทองของชีวิต ซึ่งเคียงคู่กับกัลยาณมิตตตา คือโยนิโสมนสิการ กล่าวคือการมีความคิดที่แยบคาย ก็คือการฝึกตนเองให้รู้จักธรรมในใจโดยแยบคาย รู้จักคิด รู้จักพิจารณา รู้จักใช้ปัญญาในการแก้ปัญหา คิดเป็น มองสิ่งทั้งหลายให้ได้ความรู้และได้ประโยชน์ เพื่อที่จะเอามาใช้ในการพัฒนาตนเองให้ดีขึ้นยิ่งยิ่งขึ้นไป หลักนี้คล้ายกับเรื่องของการปรับ mindset ในทางปรัชญาตะวันตก เมื่อใช้ปัญญาไตร่ตรองดีแล้วก็จะได้รู้ว่าจะต้องทำอะไรและลงมือทำ